สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN LET'S GO เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ หลังจากที่ได้เห็นข่าว ความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับชาวอิสราเอล ในการโจมตีของกลุ่มฮามาส ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งในแง่ขนาดและความรุนแรง การโจมตีเกิดขึ้นโดยปราศจากสัญญาณเตือนล่วงหน้า แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผลพวงจากความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายที่มีมานานหลายทศวรรษ คำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมฮามาสต้องโจมตีอิสราเอล วันนี้เรามาเปิดเหตุผลหลักๆ ทำไมฮามาสโจมตีอิสราเอล กลุ่มฮามาสบอกว่ามีหลายเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง การตัดสินใจโจมตีครั้งนี้ รวบรวมมีสี่ข้อดังนี้นะคะ ชีวิตอันแร้นแค้นในฉนวนกาซา ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ ดินแดนที่เรียกกันว่า ฉนวนกาซา มีขนาดความยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ขณะที่มีความกว้างเพียง สิบ กิโลเมตร ขนาบข้างพื้นที่ทางเหนือและตะวันออก ด้วยเขตแดนของอิสราเอล ชายแดนทางใต้ติดกับอียิปต์ ส่วนชายทะเลด้านตะวันตก เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีผู้คนอาศัยอยู่ในฉนวนกาซากว่า สองจุดสาม ล้านคน และถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว ทั้งนี้นอกจากฉนวนกาซาแล้ว ดินแดนของปาเลสไตน์ยังมีเขตเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออกรวมอยู่ด้วย ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่อยู่อาศัยในฉนวนกาซาต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากนานาชาติ และประมาณ หนึ่งล้านคนต้องขอรับความช่วยเหลือด้านอาหารในแต่ละวัน นั่นหมายความว่าการดำรงชีวิตในแต่ละวันของชาวปาเลสไตน์ในกาซาต้องเผชิญกับความยากลำบากยิ่ง องค์การสหประชาชาติได้เปิดเผยว่า ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเฉลี่ยแล้ว ผู้คนในฉนวนกาซา มีไฟฟ้าใช้แค่วันละ สิบสาม ชั่วโมง ย้ำว่า สิบสาม ชั่วโมง ด้านองค์การอนามัยโลกระบุว่า โดยทั่วไป ในการดำรงชีวิต ประชากรหนึ่งคนจำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อดื่ม ทำอาหาร และชำระล้างสิ่งต่างๆ รวมถึงอาบน้ำ รวมแล้วราว หนึ่งร้อย ลิตรต่อวัน แต่สำหรับคนในเขตกาซา มีอัตราการใช้น้ำเพียง แปดสิบแปด ลิตรต่อวันเท่านั้น นอกจากนี้ อิสราเอลยังเป็นผู้ควบคุมน่านฟ้าเหนือเขตกาซา รวมถึงตลอดแนวชายฝั่งทะเลของกาซาด้วย โดยจำกัดผู้คนและสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกตามแนวพรมแดน เช่นเดียวกับอียิปต์ที่ควบคุมการเข้าออกของผู้คนบริเวณพรมแดนที่ติดกับกาซา โดยอิสราเอลและอียิปต์ให้เหตุผลว่าที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพราะเหตุผลด้านความมั่นคง สถานการณ์ดูเหมือนจะย่ำแย่ลงไปอีก เมื่อทางการอิสราเอลประกาศที่จะยึดครองเขตฉนวนกาซาแบบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์เพื่อตอบโต้การโจมตีของกลุ่มฮามาส เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนั่นหมายถึงการตัดขาดการลำเลียงอาหาร น้ำ และเชื้อเพลิง เข้าไปยังเขตกาซาด้วย นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด กลุ่มฮามาสได้เข้ายึดครองเขตกาซา หลังจากแยกตัวออกจากกองกำลังที่ภักดีต่อองค์การบริหารปาเลสไตน์หรือ พี เอ หลังเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ ภายหลังเกิดความขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสเป็นเวลาสั้นๆ อิสราเอลได้ประกาศเขตกันชนรอบๆฉนวนกาซาเพื่อปกป้องตนเองจากการโจมตีด้วยจรวดและการแทรกซึมของกองกำลังติดอาวุธ ทว่าการมีเขตกันชนดังกล่าวก็ทำให้จำต้องลดพื้นที่การเกษตรและถิ่นที่อยู่ของประชาชนลง มัสยิดอันอักซอ ที่ตั้งอยู่บนเนินสูงในเขตเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นหนึ่งสถานที่สำคัญที่กลายเป็นชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งระหว่างชาวอิสราเอลและปาเลสไตน์เนื่องจากมัสยิดแห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอันดับสามของศาสนาอิสลามขณะที่ชาวยิวก็เคารพให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพวกเขาเช่นกัน โดยเรียกขานกันในชื่อเนินพระวิหาร ในระหว่างการโจมตีจากฝ่ายฮามาส ก็ได้มีการเผยแพร่เสียงที่ถูกบันทึกไว้ ของนายมูฮัมหมัดอันเดอีฟผู้บัญชาการฝ่ายทหารของฮามาส ที่ระบุว่าการโจมตีเมื่อวันเสาร์เป็นการตอบโต้ต่อการกระทำที่เขาเรียกว่าการโจมตีรายวันต่อมัสยิดอันอักซอโดยน้ำมือของชาวอิสราเอล ที่กล้าหยามเกียรติของศาสดามูฮัมหมัดภายในปริมณฑลแห่งมัสยิดอันอักซอ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้มีชาวอิสราเอลกลุ่มชาตินิยมทางศาสนาจำนวนมาก หลั่งไหลกันเข้าไปเยือนในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งสร้างความกังวลใจ ให้กับชาวปาเลสไตน์ และบ่อยครั้ง ที่มีการปะทะกันระหว่างชาวปาเลสไตน์ที่เข้ามาประกอบพิธีกรรมทางศาสนากับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงอิสราเอลเกิดขึ้นในมัสยิดแห่งนี้ ภายในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจู่โจมเข้าไปในมัสยิดดังกล่าวแล้วขว้างระเบิดมือและยิงปืนด้วยกระสุนยาง หลังจากเกิดข้อพิพาทกันเกี่ยวกับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหตุบุกมัสยิดแห่งนี้โดยฝ่ายอิสราเอลได้จุดชนวนความขัดแย้งอย่างเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลและฮามาส เป็นระยะเวลากว่า สิบเอ็ด วัน ผู้แทนอาวุโส ของกลุ่มฮามาสในเลบานอนกล่าวกับรายการของ บี บี ซี ว่า พวกเขากังวล กับเจตนาของรัฐบาลอิสราเอลต่อมัสยิดอันอักซอ หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมอาจจะเป็นสิ่งที่เกินจะยอมรับได้ ทางด้านรัฐบาลอิสราเอลก็ได้ระบุว่า พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาเสรีภาพในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในสถานที่แห่งนี้ไว้ การตั้งรกรากของชาวยิว หลังจากการเข้ายึดครองพื้นที่ปาเลสไตน์เดิมโดยชาวอิสราเอลที่เริ่มขึ้นหลังสงครามในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด สิ่งก่อสร้างและการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวโดยเฉพาะในเขตเวสต์แบงก์ก็ขยายตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง องค์การสหประชาชาติประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบสอง มีชาวยิวที่เข้ามาอาศัยในพื้นที่ที่ยึดครองมาแล้วจำนวนราว เจ็ดแสน คน องค์การสหประชาชาติและประเทศส่วนใหญ่มองว่าการตั้งถิ่นฐานดังกล่าวของชาวยิวขัดต่อหลักกฎหมายระหว่างประเทศ แต่อิสราเอลกลับไม่เห็นด้วย จากรายงานขององค์การสหประชาชาติระบุว่าเหตุความรุนแรงจากชาวอิสราเอลหัวรุนแรงต่อพลเรือนชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดย ยู เอ็น ระบุว่าในแต่ละเดือนมีเหตุความรุนแรงมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง ขณะที่มีคนราว สี่ร้อย คนถูกขับออกจากที่ดินของตัวเอง นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง โอซามา ฮัมดัม จากกลุ่มฮามาสในเลบานอน ระบุว่าชาวปาเลสไตน์ต่างหวาดกลัวว่าอิสราเอลกำลังวางแผนถีบพวกเขาออกจากเขตเวสต์แบงก์ ความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับโลกอาหรับ ปัจจุบันอียิปต์และจอร์แดนเป็นเพียงสองประเทศเพื่อนบ้านอาหรับที่อิสราเอลยังคงรักษาสถานะความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเต็มรูปแบบเอาไว้ หลังจากได้ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพกับทั้งสองประเทศในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และ หนึ่งเก้าเก้าสิบสี่ ขณะที่ไม่นานมานี้ อิสราเอลก็เพิ่งทำการเปิดทางไปสู่ข้อตกลงในลักษณะเดียวกันกับผู้เล่นรายสำคัญในภูมิภาคอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ในเดือนกันยายน เจ้าชายมูฮัมหมัด บินซัลมาน มงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องฟ็อกซ์ของสหรัฐอเมริกาว่า ใกล้เข้าไปทุกวันทุกวันที่ซาอุดิอาระเบียจะกลับไปมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างปกติกับอิสราเอลอีกครั้ง แม้ว่าซาอุดิอาระเบียได้แสดงให้เห็นว่า ข้อตกลงใดๆก็ตามจะมีขึ้นกับอิสราเอลจำเป็นต้องอยู่บนพื้นฐานของการเดินหน้าสร้างรัฐปาเลสไตน์ด้วย แต่กลุ่มฮามาสยังต่อต้านความคิดดังกล่าว โดยมองว่าการเชื่อมสัมพันธไมตรีทางการทูตระหว่างสองประเทศจะลดแรงกดดันต่ออิสราเอลที่จะยอมรับจุดยืนของปาเลสไตน์ ข้อตกลงว่าด้วยการเชื่อมสัมพันธไมตรีทางการทูตระหว่างสองประเทศอย่างเป็นทางการไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งนี้ได้ นายฮิสมาอิล เฮนิเย ผู้นำกลุ่มฮามาส กล่าวสุนทรพจน์ผ่านสถานีโทรทัศน์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อแสดงความคิดเห็นพุ่งเป้าไปยังกลุ่มประเทศอาหรับที่พยายามแสดงท่าทีประนีประนอมต่อทางการอิสราเอลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ